ไอ้จ้าบ่รู้ว่าสีตัวเฮาให้เฮาเลาะเนี่ยก็บ่รู้
<laughs>
นี่แต่ว่าเจอแล้วสองดอก
สองดอกติดกันเลยครับ
เห็ดละโงกขาวเบิ่งดีๆนี่จ้ะ
ไงครับ ตั้งโพโดอยู่ได้
นะ โอ้ย
<laughs> พืด
เบิ่งพี่ฟิล์ม เต็มมือเลยดอกเดียวจ้ะออกจ้ะ ล่าสุดเก็บแข่งฝนแล้วพ่อพี่น้องข้างในโอ้ยพ่อพี่น้องสวยมาก ถ้าเป็นเมื่อวานนี้ก็สีงามเนาะ บึ้งบานเบิด น่าเสียดาย พอแต่จอดรถได้พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ประกาศช่องของน้องอิ๋วจ้าพี่น้องจ๋าพากันเข้าป่ามาเลาะหาเบิ่งเฮ็ดนี่เบิ่งดูจอดรถไว้อยู่นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า พอแต่มาฮอดกับพ่อเลย
ดอกบักไงครับ ตั้งโพโดอยู่ได้
นะ โอ้ย
<laughs> พืด
เบิ่งพี่ฟิล์ม เต็มมือเลยดอกเดียวจ้ะดอกแรกแหกหมานนี่ยังน้อยๆนี่
แมน อันดอกน้อยก็มีครับ
แม่เก็บไว้ก่อน นี่จ้ะพ่อพี่น้อง ไม่รู้ว่าออกหน่อยหรือออกหลายแต่ที่แน่ๆมาก็คือเจอเลย ดอกแรก บักใหญ่จ้ะ
หมานข้างทางอีกแล้ว
ทางเข้าเลยแหละ พอจะจอดรถนะจ๊ะ
<laughs> ครับ
ฝนตกหลายมือพ่อพี่น้องก็เลยพากันมาส่องเบิ่งจ้ะ เห็ดเผิ่งคามจ้ะ ข้ามเลยมันอยากเปื่อยจังหน่อยมันถึก
ตึกน้ำครับ
น้ำหลายโพด เพิ่งเริ่มออก นี่ พอได้แกงอยู่นุ้ย สวยอ่ะ พอได้ตื่นกันจ้ะ นี่ ผูกฝั่งผูกก็มี แนมดีๆเด้อ เพิ่นเริ่มออก ตัวเปื่อยก็มีแต่ว่าเพิ่นถึกน้ำหลาย ฝนตกคักมาหนูอยู่ช่วงนี้พ่อพี่น้อง น้ำท่วมเลย นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ได้แดดจักหน่อยคือสิออกคักเนาะ
แม่นครับ
แม่เบิ่ง สวยละ นี่น้อยนี่กำลังออก ดีเด้พ่อพี่น้องออกแล้วอีหลี ไอ้จ้าบ่รู้ว่าสีตัวเฮาให้เฮาเลาะเนี่ยก็บ่รู้
<laughs>
นี่แต่ว่าเจอแล้วสองดอก
สองดอกติดกันเลยครับ
ป๊าดพ่อพี่น้อง บ่รู้ว่าสิออกหน่อยออกหลายส่ำใดหรือว่าจั่งใดเนาะแต่เพิ่นน่าสิเป็นแบบรอบใหม่เด้อจ้าพี่น้อง
แม่น
รอบนี้น่าสิของจริงเด้อ รอบนี้ เพราะว่า
น้องอิ๋วฝน
ฝนแห้ง
อันดีฝนมาแล้วครับพี่น้อง
นี่ฝนมาแล้วค่ะพี่น้อง
<chuckles>
รอบที่แล้วเหมือนเพิ่น บ่แม่นของจริงเด้อจ้ะรอบนี้แหละของจริงเหมือนสิออกหลายกว่ารอบที่แล้วเนาะ
แม่น
ต้องมาเบิ่งคู่มือเอาจ้ะฝนตกแล้ว
ตกห้ามปลาแล้วบัดนี้ฮะ
<laughs> พอแต่เจอเห็ดนี่พ่อพี่น้องพอได้เก็บจ้ะ
<chuckles>
ฝนก็ตกทำเขาเลย มีกำลังใจในการเลาะต่อแล้ว เด้อพ่อพี่น้องเบิ่ง บ่ได้มาส่องเบิ่งหลายมือเบิ่งดูจ้ะ ออกอีหลี นี่ ป้าไปฟิล์มเบิ่งนี่นะ เน่า
แต่ว่าเน่าเบิดครับ
พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเสียดาย ดอกนี้เบ้อเร่อเลยจ้ะ มีการบินยังดีนะที่ดอกนี้ยังเอาได้อยู่นะ ตกใจมาก เห็ดละโงกขาวเปิ้งเซิงปังสร้าง นี่ค่ะพี่น้อง ใหญ่มาก เสียดายอ่ะ
แม่น
<laughs> ไม่ได้มาเบิ่งเพราะพี่น้องจ้ะฝนตก เป็นยัง ไปเดี๋ยวจะให้เพื่อนเป็นเชื่อไป พ่อพี่น้องสีเหลืองก็ออกจ้ะ ล่าสุดเก็บแข่งฝนแล้วพ่อพี่น้องแห้งย่างกับแห้งเจอที่แรกคิดว่าเพื่อนสีออกเนาะพี่พิมเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าฝนมันหลายเกินมันบ่ค่อยได้แดดจ้ะดูนี่ เลาะไปเลาะมาก็ได้ทั้งสองสีเลย โอ้ยพ่อพี่น้องสวยมาก สีเหลืองแบบนี้ ทั้งขาวทั้งเหลืองเลยนะจ๊ะ สวยมากพี่พิม
ขึ้นนำกันครับ
แม่ ถ้าบอกมาส่องเบิ่งนี่เสียใจเลยด้วยนี่จ้ะ
อือฮึ
เป็นไข่อยู่เลยจ้ะ เอาเลยก็แล้วกัน น่าบอกเป็นสัญญาณที่ดีเลยแหละ แต่เพื่อนเพิ่งเริ่มนี่นี่ ปก ยังน้อยอยู่
แม่น
พอเฮ็ดผึ่งพ่อพี่น้อง ดอกเต็มไม้เต็มมืออยู่เด้อนี่จ้ะเก็บแต้มไปเรื่อยๆพ่อพี่น้อง มาเบิ่งผลงานทำมื้อนี้กันจ้ะพ่อพี่น้อง มาสำรวจป่าก็ถือว่าพอได้เฮ็ดอยู่นะจ๊ะได้แกงน้อยนึง นี่จ้ะ พอได้ฮู้ว่าเฮ็ดเริ่มออกพ่อพี่น้องแต่ว่าก็พอได้แกงน้อยนึงเนาะอยู่กับสิบ่ได้แกงดอกจ้ะสิเอาไปต้มไว้แล้วก็มื้ออื่นสิพากันมาใหม่แต่ว่ามาแต่เช้ากว่านี้เนาะพี่พิมเนาะ
ครับ
ก็มาลุ้นกันมื้ออื่น <laughs> เผื่อได้อันเพิ่มอีกจักหน่อยแล้วก็จะได้แกงนะจ๊ะพี่น้อง
<chuckles>
มื้อนี้ก็ได้สำนี้ได้จ้าบัดนี้คลิปนี้ก็สิ อัน2มื้อนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าได้หน่อยบ่หลายมาลุ้นนำกันต่ออีกมื้ออื่น ไปพอกันมื้ออื่นจ้ามาเลาะกันอีก สวัสดีจ้าพี่น้อง เช้าวันใหม่ คลิปนี้มาติดต่อกันสองมือเลย เพราะเมื่อวานนี้เขาได้หน่อยนึงบ่รู้ว่ามื้อนี้สิออกเพิ่มหน่อยหลายปานใดจ้ะ
แม่น
เห็ดผึ่งชาติ มันรุ่นนำกัน แม่พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆอีจ้ะ เห็ดผึ่งคาม นี่ เห็ดผึ่งคามเห็ดผึ่งหวานพ่อแม่พี่น้องอีดี ออกอีหลี เต็มเลยเป็นดงเลยนี่ดอกน้อยๆเปื่อยน้ำละ
หน่อน้อยก็มีครับ
จ้ะ อยู่มาเจอดงเพิ่นแสดงว่าออกหลาย บ่รู้เหมือนกันว่าสิหลายหน่อยหลายซ้ำใด ยังย่างบ่ทั่วจ้ะ
แม่น
นี่ดอกมันพอดีงามเลย ถ้ามาเจอช้ากว่านี้นี่เปื่อยเลย
เอานี่ก่อนครับเนื้อ
ก็อยู่น้ำป่าไผ่เนาะ
แม่น
พี่มาทำนี่กัน เปื่อยแล้วนี่ สวยมาก อ๋อดอกนี่ สวยครับ เห็ดออกรอบใหม่จ้าพี่น้องหลังจากที่เงียบหายไปนาน เห็ดเทา ปีนี้ภาคใต้เห็ดออกช้ากว่าหมู่ ออกรอบที่แรกก็ออกบ่ค่อยหลาย ออกรอบ ฝนมาช้ามาหลาปีนี้ มาแล้วมื้อนี้ต้องออก เพราะเมื่อวานนี้มันเป็นสัญญาณที่ดีอยู่ด้วยเนาะ
แม่นครับ
เห็ด เจอไข่เจออีหยังอยู่เห็ดละโงกพ่อพี่น้อง แต่ว่าเปิดประเดิมมาเจอเห็ดผึ่งคามกันก่อน มีอีกไหม อ๋ออันนี้
อ้าว
ดอกเพิ่นยังไม่ใหญ่ เพิ่งเริ่มออก เนี่ยเสียอยู่อย่างหนึงคือเพิ่นสิถึกน้ำเกินไปเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
เบิ่งดอกพอดีแซ่บพอดีแซ่บ คือมาขึ้นอยู่นี่ดอกเดียว บ่มีหมู่ เห็ดผึ่งชาติจ้ะโอ้ ดอกบักใหญ่ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งพี่นะ บอกพี่ฟิล์มมาเบิ่งเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะสำหรับเข้ามาเบิ่งแล้ว โอ้ยถ้าเป็นเมื่อวานนี้ก็สิงามเนาะ เบิ่งบานเบิด น่าเสียดาย ละโงกเหลืองพ่อแม่พี่น้องจ๋าเต็มเลย งามขนาดเลย ถ้าเห็นจุ่มๆก็สิคักจ้ะ นะ โอ้ย หนึ่งตัวเน่ากับเน่าอยู่ค่ะบ่ได้ย่างมากเสียดายอ่ะ บานเบิด นี่มีไข่พร้อม งามขนาด นี่แหละ เฮาย่างอาจสิเห็นแหน่บ่เห็นแหน่เพื่อนพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ อลังการแฮง ยังแข็งอยู่เลยเด้อจ้ะนี่ สวยมากหมูบักใหญ่ มันเปื่อยข้างบนพุ่น พ่อพี่น้อง บาน แอบอยู่นั่น โอ้ยสีขาว ออกทั้งเหลืองทั้งขาวเลยแต่ว่าเหมือนสิออกบ่ค่อยหลายปานใดจ้ะ ไข่เห็ดละโงกพ่อพี่น้อง บักใหญ่ตั้งโจโกอยู่ดอกเดียวไข่เดียวนะ พ่อพี่น้อง ออกแล้วพี่น้องทุกท่าน โอ้ยพี่น้อง เห็ดละโงกขาว เบิ่งดีๆ นี่จ้ะ ดอกพอดีงามเลย บ่มีผิดหวังอีหลีพ่อพี่น้องเอาไปเติมกับของโตเมื่อวานนี้ก็พอได้แกงใหญ่นึงแล้วอุ้ยมีไข่พ่อ มีไข่ เอาไป เติมกันกับโตเมื่อวานเฮา ได้แกงใหญ่นึงแล้วดินี่ เดี๋ยวบอก ให้พี่น้องเบิ่ง มันหาก็เป็นไข่นี่ เห็นไหม นี่ ปิดไว้ก่อนก็ได้จ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาเบิ่งอีก ไข่มันยังน้อยแฮงเดี๋ยวเอาได้ไข่นึง นี่แต่มื้ออื่นต้องมาแต่เช้าๆเด้อ คิดว่าเดี๋ยวป่าต้องแตกแน่ๆเลยนี่จ้ะ ปิดไว้ก่อน นี่ไข่ขึ้น หลายๆเลยพี่น้อง หาก็เริ่มขึ้นเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ ปลูกไว้
เบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้องสองมือรวมกัน อยู่เฮือนอันเมื่อวานนี้เราเอาไปล่างแล้วก็ ต้มไว้เลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ มื้อนี้เราก็สิเอาไปแกงตื่มกันนี่พอได้แกงอยู่เอาไปตื่มกันสองมื้อเห็ดก็เพิ่งเริ่มออกพ่อพี่น้องจ้ะ
ครับ
ถือว่ายังบ่ทันได้หลายมื้ออื่นก็บ่รู้ว่าสิออกน้อยออกหลายส่ำใดเนาะ
แม่นครับ
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็ไปกลับบ้านโอ้ที่แรกว่าสิลาพ่อพี่น้องละ <laughs> ไปจ้ะกลับบ้านไปทำเมนูแซ่บๆกันจ้า
ครับ
พ่อพี่น้อง มาแกงเห็ดแซ่บๆจ้ะเก็บสองมือตื่มกัน หม้อนี้เก็บสองมือเด้อนี่จ้ะ พอได้แกงอ้อเจาะนึ่งอยู่จ้า ต่อไปก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแดกเด้อจ้าปรุงรสตามปกติเราได้เลย แกง จังใดก็แกงคือเก่าอยู่บ่มีวันเปลี่ยนแปลงอ่ะเติมอีกสักหน่อย นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อพี่น้องพอได้แกงถ้วยใหญ่นึงนี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยคลิปนี้ก็พาพี่น้องไปหาเลาะเก็บเห็ดนะจ้าพี่น้องยังออกบ่ค่อยหลายปานใดนี่จ้ะ พอได้เก็บพอได้แกงแซ่บๆนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ลากันไปด้วยแกงเห็ดฮ้อนๆเอาติบข้าวมาเด้อแม่นไผอยากกินนำ